ครับเพชรทนงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่
กับดราม่าและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับพอจะอธิบายได้ไหมครับมันเรารู้เรื่องราวหรือเหตุการณ์เหล่านี้ ตอนไหนครับ
จริงๆผมไม่ทราบมาก่อนนะครับผมรู้อีกทีเมื่อประมาณ5 โมงเย็นนะครับก็คือว่ามีข้อความและโทรเข้ามาเยอะมากซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจแล้วก็พอดีว่า ข้อความมันเข้ามาเยอะมากก็เลยเปิดอ่านดูซึ่งก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามี ข้อความเหมือนกับว่าการแถลงข่าวสายฟ้าแลบนะครับก็คือฟ้าผ่าเลยผมก็ค่อนข้างช็อกแล้วก็ตกใจเหมือนกันครับ
ก็คือค่อนข้างตกใจ
ตกใจมากครับ
รู้ เมื่อวานเลยนะครับ
เมื่อวานเลยครับ
กับเรื่อง โดปซึ่งทาง ONE Championship เขาแจ้งว่าได้มีการตรวจโดปวันที่ 3ใช่ไหมครับ
ครับผม
วันที่3
วันไม่ใช่ครับวันที่10มิถุนายน2566ครับเป็นรายการของ
เอาเหรอฮะ
ONE Fight Night 11ซึ่งเป็นรายการที่ซัวบอลโชกกับไต้ฝุ่นซึ่งผมไปนั่งดูมวยณขณะนั้นครับ
ครับ ครับ ก็คือเขาก็จับเราตรวจในตอนนั้นเลย
ใช่ครับเขาก็เชิญเข้าไปคุยแล้วก็เชิญตรวจเลยซึ่งก่อนการตรวจผมก็มีการแจ้งทางคุณหมอแล้วว่าผมเพิ่ง injection มานะคุณหมอโอเคไหมเขาก็บอกว่าโอเคโอเคเขาก็อยากจะปิด job เขาให้ดันผมก็บอกว่าผม injection มานะเขาก็บอกว่าเขาไม่เป็นไรตรวจตรวจไปผมก็เอ้าถ้าตรวจก็ตรวจประมาณนั้นครับ
นั่นเท่ากับว่าคือเพชรพยายามจะบอกเขาว่ามีการ
ผมบอกเขาแล้วครับ
ฉีดยา
ใช่ครับผมมีการรักษามาแล้วครับใช่ครับเพราะณเวลานั้นต้องบอกว่าผมไม่มีรายการแข่งขันมาประมาณ8-9
คือฉีดยา
เดือนแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้แข่งขันเมื่อไหร่ก็คือว่าไม่มีวี่แววว่าจะได้การมีการแข่งขันใช่ไหมครับผมก็ไปนั่งดูมวยแบบปกติเจ็บก็รักษาไปตามอาการประมาณนี้ครับ
ครับ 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 ก็คือเท่ากับว่าเราก็ได้แจ้งไว้แล้วแล้วนอกจากทางหมอทางแพทย์แล้วฮะที่ตรวจเรานะฮะมีผู้บริหารท่านอื่นรู้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อรู้ทาง
เพราะว่าผมไม่มีรายการชกมวยก็ไม่มีใครสนใจอยู่แล้วครับ
หมายถึงตรวจโดปปิ้งนะฮะ
ตอนตรวจโดปตอนตรวจโดปเสร็จผมก็มีการคุยกับคุณเปรมครับอะไรเงี้ย
ครับ
คุณเปรมก็บอกโอเคก็เดี๋ยวรอผลโดปมาดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆพอผลมันออกมาอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ผลรู้สึกมาก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าจริงๆอ่ะผมก็ตกใจนะเพราะจริงๆอ่ะคำว่าโดปปิ้งเนี่ยผมก็ไม่มีความรู้ว่าโดปปิ้งจริงๆคืออะไรคือเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้แล้วก็ไม่มีการ train หรือว่าอบรมหรือว่าไม่มีคนให้ความรู้หรือว่า inform เรามาก่อนว่าคำว่าโดปปิ้งเนี่ยมันคืออะไรมันมีความหมายลึกสั้นขนาดไหนอะไรคือโดปปิ้งบ้างถ้าผมถามกลับผมอยากถามว่าคำว่าโดปปิ้งของนักกีฬาเนี่ยมันคืออะไรบ้างซึ่งมันก็มีเยอะเหลือเกินใช่ไหมครับ ยาแก้อักเสบยาปวดหัวยาพาราอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นประมาณนะครับ
เมื่อวานก็มีการคุยนะฮะ ในการแถลงข่าวนะฮะ ก็ เรื่องโดปปิ้งเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้ฮะตัวเพชรเองคิดว่าทางวันเนี่ยเขามี คำแจ้งมาคำนึงว่าในสัญญามีการแจ้งว่าห้ามนักกีฬาเนี่ยโดปปิ้ง ตลอดระยะเวลาสัญญาที่อยู่ด้วยกันเลยห้ามมีการโดปปิ้งอันนี้ในสัญญาที่ทางเพชรเซนนี่มีไหมครับ
ในสัญญานะครับจากที่ดูเบื้องต้น ก็จะมีการห้ามใช้สาร โดปปิ้ง แต่ไม่ได้ห้าม ในการรักษา เนื่องจากพอมีการบาดเจ็บอาการบาดเจ็บขึ้นแล้วระหว่างที่ยังไม่มีไฟชก เราก็ต้องมีสิทธิ์รักษานะครับรักษาตัวเองบาดเจ็บ คือทั่วไปเลยบุคคลทั่วไปก็ต้องเข้าทำการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ ในการรักษาของแพทย์เราก็ไม่รู้ได้ว่าแพทย์จะให้ยาประเภทไหนบ้าง นะครับซึ่งหลักฐานการรักษาเราก็มีประวัติการรักษาจากทางแพทย์ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเราเข้าไปรักษาจริง ต่อให้ในสัญญา ระบุไว้แต่เราใช้รักษาตัวเองครับเราไม่ได้ใช้เพื่อโดปหรือกระตุ้นในการแข่งขัน นะครับ ก็ประมาณนั้นครับเดี๋ยวเอกสารก็รายละเอียดก็จะไปชี้แจงในชั้นยื่นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก่อนแล้วพอเรารู้ข่าวปุ๊บทางทีมงานของ ONE Championship มีการติดต่อ
ยังตั้งแต่เมื่อวานนะครับยังไม่มีใครติดต่อมาเลยครับณถึงปัจจุบันนี้ครับยังไม่มีใครติดต่อมาเลยครับตั้งแต่แถลงข่าวเสร็จก่อนแถลงข่าวก็ไม่มีใครติดต่อมาและถึงปัจจุบัน ก็ไม่มีใครติดต่อมาครับ เงียบเลยครับ ผมทุกวันนี้ก็ต้องพยายามดิ้นรนตัวเองเองครับเพื่อหาความยุติธรรมครับ
ก็คือไม่มีการติดต่อเลย
ไม่มีครับ
แล้วอย่างนี้จะรู้ไหมครับว่าจะต้องอุทธรณ์ไปทางไหนยังไง
นี่ก็ฝากเป็นคำถามว่าผมจะต้องไปอุทธรณ์ที่ไหนและอุทธรณ์ยังไงครับนี่ต้องฝากเป็นคำถามสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับว่า ผมอยากจะอุทธรณ์มากคือทางทีมทนายแล้วก็ทีมทุกคนนะครับก็คือ นักกฎหมายทุกคนก็พยายามศึกษาหาข้อมูลนะครับก็พยายาม ทำตามกระบวนการครับ
แล้วตัวทาง ONE Championship เนี่ยเขามีการ inform เป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่ามีการแจ้งไหมครับว่าแบบมีการอบรมไหมว่าแบบว่ามีสารอะไรยังไงห้ามใช้บ้างหรือว่าอะไรแบบไหนหรือว่าช่วงเวลาไหนที่แบบ
จริงๆ
ควรจะ
ยังไม่เคยมีการ
ต้องใช้
inform ในนักกีฬาในประเทศไทยมาก่อนในรายการผมกล้าพูดเลยว่าในรายการ ONE Championship เนี่ยยังไม่เคยมีใครอบรมหรือว่า inform เลยครับข้อมูลว่า ควรใช้สารกระตุ้นแบบไหนหรือไม่ควรใช้หรืออะไรแบบไหนเงี้ยเราไม่มีความรู้เลยต้องบอกว่าผมไม่มีความรู้แล้วเชื่อว่านักกีฬามวยทุกคนในประเทศไทยไม่มีความรู้เรื่องสารกระตุ้น เลยเพราะว่าเราไม่เคยผ่านการ training การอบรมมาก่อนแม้กระทั่งการ inform ต่างๆจากทางรายการเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนผมรู้แค่ว่าเวลาชกมวยควรไม่มีสารกระตุ้นผมก็รู้แค่นั้นก็คือทำตัวให้ clean แล้วพอเวลาชกเสร็จผมก็ผ่านการตรวจก็โอเคครับก็ clean แบบนี้ครับ
ในฐานะที่เพชรทนงก็เดินทางไปชกมวยเนี่ยทั่วโลกนะครับ
ครับ
โดยปกติแล้วอันนี้เป็นความรู้นะครับถามนะครับว่าปกติก่อนชกหลังชกมันควรจะตรวจในระยะเวลาว่างเว้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ทันทีครับ
ถ้าหลังชกนะ
หลังชกทันทีครับเมื่อครั้งที่แล้วผมต่อยกับฮิโรกินะครับเมื่อวันที่19พฤศจิกายน 2565 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากชกเสร็จทันทีเนี่ยผมก็มีการโดนตรวจโดปทันที ซึ่งแอดมินทีนี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพราะว่าเขารอสัมภาษณ์ผมอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ซึ่งผมนั่งอยู่ในห้องเนี่ยในห้องเย็นนะครับประมาณ 3 ชั่วโมงเพื่อตรวจโดป ซึ่งผลก็เคลียร์ครับไม่มีผลการโดปแต่อย่างใดครับ จนกระทั่งผ่านมา 8 เดือนเนี่ยครับเป็นการ random สุ่ม ขณะที่ผมทำการรักษาตัวอยู่ครับผม
แล้วที่เราต่อยแบบตะเวนต่อยทั่วโลกเนี่ยแรนดอมสุ่มตรวจอย่างนี้มีไหม
ยังไม่เคยเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ ผมถือว่าก็เป็นมาตรการที่ดีที่ทำให้มาตรการมันสูงขึ้นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ให้ สแกนคนแล้วก็เป็นมาตรฐานที่สูง แต่ผมแค่มองว่าควรต้องมีการ inform หรือว่าเป็นการ training อบรมให้กับองค์กรนี้อย่างจริงจังเพราะว่าถ้าเกิดผมเนี่ยถือว่าเป็น case study ใช่ไหมครับถ้าเกิดมีผมคนแรกเนี่ยต่อไปนักกีฬาคนอื่นจะได้ระวังตัวกันมากขึ้นประมาณนั้นครับ
อืม
นะ
แล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้มีผลกระทบต่องานอื่นไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าผม มีผลกระทบค่อนข้างเยอะเพราะจริงๆผมมีงานค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งงานส่วนตัวนะครับแล้วก็มีงานต่างๆมากมายแล้วก็ holding sponsor เยอะมากซึ่งก็มีผลกระทบต่อชีวิตค่อนข้างเยอะครับ
เห็นตอนนี้เป็น สมาคมอะไรของคิกบ็อกซิ่งครับช่วยเล่าให้ฟัง
ตอนนี้ผมเป็น head coach
มวยสากล
ที่ปรึกษาของสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยซึ่งบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากสำหรับสมาคมมวยเกี่ยวกับสารกระตุ้นซึ่งผมเนี่ยเป็น ที่ปรึกษาเป็นคนสอนใช่ไหมครับแล้วผมมาโดนเรื่องนี้เองผมมองว่ามันก็ไม่เหมาะสมซึ่งผมก็ ค่อนข้างได้รับ
อืมผลกระทบ
ผลกระทบร้ายแรงมากๆในชีวิตเหมือนกันครับ
อืม อืมโอเค คืออย่างปกติถ้าเป็นแบบว่านักกีฬาไม่แน่ใจในลองเทียบเคียงกับขององค์กรอื่นนะครับอย่างเช่นแบบว่าของ UFC ที่แบบว่าก่อนจะแข่งอะไรเงี้ยต้องเข้าตรวจของ USADA คือก่อนหน้าจะแข่งประมาณ6เดือนก็คือตัวนักกีฬาจะต้องเหมือนได้รับการยินยอมว่าจะเข้าตรวจเพื่อจะแข่งอะไรเงี้ยอย่างของคอนเนอร์แมคเกรเกอร์เนาะที่โอเคเขาขาหักแล้วก็รักษาอาจจะมีการใช้สเตียรอยด์เพื่อรักษาอย่างเงี้ยครับก็ใกล้เคียงกับเคสนี้ที่แบบว่าของพี่เพชรคือเจ็บแขนใช่ไหม
ข้อด้านซ้าย
เจ็บข้อศอกใช่ไหมครับผมก็ อย่างของเขาคือเหมือนต้องยื่นเลือดไปเพื่อจะให้ตรวจก่อนขึ้นแข่ง6เดือนเงี้ยมันเหมือนกันไหมครับอย่างนี้มีการบอกก่อนไหมว่าแบบจะมีการตรวจ
จริงๆมาตรฐาน ของเขาค่อนข้างสากลแล้วก็ทำมานานแล้วเหมือนนักกีฬามวยสากลอาชีพนักกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยที่ต่อยโอลิมปิกต่อยเอเชียนเกมใช่ไหมครับนักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมเอเชียนเกมโอลิมปิก
อะไรเงี้ยครับ ครับ อืม
ต้องผ่านการอบรมและได้ใบ certificate
ครับ
เรื่องโดปปิ้งก่อนถึงจะสามารถแข่งขันชกมวยได้
อืม
คือไม่ใช่ว่าใครแข่งก็ได้ต้องผ่านการอบรมก่อน
ครับ โอเค
ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่เคยผ่านการอบรมหรือ training หรือได้ข้อมูลใดๆจากใครเลย
อ่า
ก็บอกว่าผมก็ยังใหม่กับเรื่องนี้แล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนก็ยังใหม่กับเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่มีความรู้อะไรเลย
อืม ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าผมไม่รู้อะไรเลยก็รักษาตามอาการครับรักษาตามมีตามเกิดครับประมาณนี้ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดของระดับทีมชาติเนี่ยครับจะต้องรักษากับกกท.เท่านั้นกินยาจากกกท.เท่านั้นหาหมอจากกกท.เท่านั้นไม่สามารถหาหมอเองได้ไม่สามารถกินยาเองได้ต้องผ่านกระบวนการจากกกท.เป็นคนจ่ายยาให้เองและเป็นหมอจากกกท.รักษาเองครับ
อ่า อ๋อ อืม โอเคครับก็คือทางวันเองก็ไม่มันไม่ได้มีข้อกำหนดว่าต้องไปรักษากับโรงพยาบาลนี้เท่านั้นหรือว่าอะไรอย่างนี้เท่านั้นใช่ไหมครับก็คือเราก็รักษาเอง
ไม่มีนะครับไม่มี inform อะไรเลยครับ
อ๋อโอเค
ก็ random ตรวจ
อ่าโอเคครับสุ่มตรวจแบบนี้
ก็คำถามสุดท้ายครับเรา อยากจะให้ ทางวันเนี่ยจัดการอะไรกับเรื่องนี้ครับ
จริงๆผมมองว่าควรตั้งเป็นมาตรฐานมากกว่าให้แบบมันมาตรฐานกว่านี้นะครับก็คือว่าเหมือนตั้งกฎขึ้นมาควรต้องบอกว่าเหมือนมีการ inform แล้วก็มีการจัดอบรมจัด training อย่างจริงจังนะครับ
ครับ
มีการประกาศประชาสัมพันธ์นะครับอย่าง
ประกาศ ชัดเจน
อืม
จริงจังให้นักกีฬา รับรู้ถึงปัญหาแล้วก็ ข้อชี้ชัด บทลงโทษอย่างจริงจังนี่ครับด้วยความที่ผมก็บอกว่าผมก็ไม่เคยอบรมมาก่อนไม่เคยมีความรู้มาก่อนมันก็ยังผมคิดว่าอนาคตก็ยังจะมีคนแบบผมขึ้นไปอีกเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่รู้ครับนักกีฬาคนไทย
อืม
เจ็บก็ไปหาหมอผมถามว่าเวลาเจ็บไปหาหมอหมอก็ รักษาตามอาการก็ประมาณนั้นครับก็อย่างเท่าที่รู้กันว่าเวลาเราบาดเจ็บไปหาหมอหมอก็รักษาตามอาการประมาณนั้นครับ
อืม อืม อืม
ขอถามนิดนึงครับ เป็นไงครับเจอเหตุการณ์อย่างนี้รู้สึกเสียดายแชมป์ไหมอะไรอย่างนี้
จริงๆผมก็เสียใจครับก็คือว่ามันก็นะทุกคนใช่ไหมครับ ก็เสียใจแต่ว่าก็ ยังอยากได้โอกาสให้ทางวันช่วยพิจารณาอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับก็ ช่วยกระจายข่าวให้ถึงกับผู้บริหารของวัน นะครับก็เผื่อทางวันให้โอกาสผมได้มีโอกาสได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับผม
อืม
แล้วก็เชื่อว่าการแข่งขัน ONE Championship Thailand นะคะ ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะคะ เป็นหนึ่งแมตช์ของการแข่งขันที่มีคนติดตามเยอะมาก แล้วก็รวมถึงได้รับความน่าเชื่อถือมากทีเดียว ก็เชื่อว่าจะได้มีการปรับมาตรฐานไปสู่ในระดับสากลให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้น
อืม
นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ
เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งครับ
ค่ะ
เหลือสัญญากี่ปีครับ
สัญญาผมเพิ่งเซ็นต่อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
เพิ่งเซ็นต่อไปแหละครับโอ้โห
เพิ่งเซ็นต่อไปครับ
กี่ปีครับ
2 ปีครับ
2 ปี
ครับผมแล้วเพิ่งยื่น
แต่ว่าโดนแบนไปปีหนึ่ง
ใช่ครับโดนแบนปีหนึ่งแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีไฟชกมา8
โอ้
เดือนแล้ว
อ่าก็เท่ากับเกือบ2 ปี
ซึ่งก็ถือว่า ถ้า พักไปปีหนึ่งก็ นักกีฬาไม่ได้ชก1
ครับ
ปี
ปี8 เดือนมัน
นานมาก
นานมากสำหรับนักกีฬาคนคนหนึ่งนะครับ
ถ้าอย่างนี้ จะมีเหมือนเคยมีคือที่ผมติดตามมาเนี่ยมันมีเคสของนักกีฬาชาวบราซิลเนาะผู้หญิงชาวบราซิลที่โดนแบน18 เดือนเลยแล้วเขาก็ไปต่อยในรายการอื่นแทนอะไรเงี้ยครับผมอันนี้มันจะมีโอกาสไหมครับ
เพราะว่าจริง ผมยัง under ของวันแล้วก็ยังรักภักดีกับวันอยู่ยังอยากไปในรายการวันแชมเปี้ยนชิพไม่อยากไปไหนครับแค่อยากขอโอกาสแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับผม อืม อืมโอเค
ไม่ อยากไปไหนเลยครับอยากอยู่ค่ายวันเนี่ยแหละครับ
ไม่อยากไปไหนนะครับ โอเคฮะโอเคก็หวังว่าจะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับผมแล้วก็ อ่าเป็นเหตุขอให้จบด้วยดีครับ
ครับผม
ค่ะยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ
โอเคครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่เพชรด้วย
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ